สวัสดีครับพี่น้องวันนี้หลังเลิกงานครับผม นี่สิมาผัดอึ่งครับผม ตอนเย็นครับ ผัดอึ่ง ผัดกะเพรา แซ่บครับพี่น้องจากแซ่บบ่แซ่บเลยยังทันได้ผัดอยู่ครับ ตามไปเบิ่งกันครับ เสียบโอ้ กิ่งไงแห้งขนาดเลย สับก่อนนิดหน่อย พริกแห้งสองเม็ดพอเลยพี่น้องมันสิเผ็ดแห้ง ถ้าอยากเผ็ดใส่เผ็ดตัวด้วยครับ ผมว่าเผ็ดเลยสองเม็ดถือว่าเหลือเกินเลย พริกแห้ง เผ็ดจริงเลยพี่น้อง ใส่เลยพี่น้องไม่ได้อึ่ง สามารถเรียบร้อยครับพี่น้องอึ่ง อึ่งอึ่งย่างเลยพี่น้องมานี่นะครับซับแล้วครับอึ่ง ไปบ่เคยเห็นอึ่งก็ อาจจะบ่เคยเห็นก็ได้ครับผม คือกันกับเขียดแหละครับ ตัวนี้เป็นอึ่งไว้ตัวนี้ลายครับผมบ้านผมเอิ่นอึ่งย่างว่าซั่น มาเตรียมตัวผัดกันครับเอาอะไรปรุงครับผม จะจวดด้วย ใบกะเพราพี่น้องว่า ใบกะเพราห่อมาจากบ้านนะครับนี่ ใส่ไปเลย สุดยอด ผมจัดพี่น้อง ไหนครับพี่น้องจะว่า ผัดอึ่งครับผม คลิปนี้ก็บ่ยังมากมายครับผม ผัดอึ่งข้าวเย็นครับ ตอบสาต้องขออภัยด้วยครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปเร็ว สวัสดีครับผัดอึ่งเด้อพี่น้อง มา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  นี่ จัดเลยพี่น้อง เผ็ดขนาดเลยนี่มีพริกสองเม็ด อืม แซ่บ เผ็ด หอมใบกะเพราขนาดครับ เต็มคำเลยพี่น้อง เซฟรีบาดึง เด็ดจริงเด็ดจริงพี่น้อง อืม อาหารป่า อาหารป่ากินตอนได้กระแสบตอนนั้นครับพี่น้อง อาหารป่าแซ่บซีรีครับ อืม กรอบเนื้อนุ่ม กระดูกก็กรอบครับผม อึ่งหวายผัดอึ่งหวาย ถ้าอึ่งเผาหันโอ้ย หนังก็เหนียวกระดูกก็แข็งพี่น้อง แต่ว่าถ้าเห็ดอัวแสบคือกัน ต้มก็แสบ ปิ้งเด้อครับอึ่งเด็ด กับตำบักถั่ว มันเข้ากัน สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายครับผม ไปแล้วครับเดี๋ยวกินข้าวกันครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งกันเด้อครับ